เพลงเพลงนี้ดีกว่าไม่เอาเพลงนี้เพลงนี้เพลงนี้ดีกว่า ไปดิ จะเพลงไหนก็ได้ ไปนั่งล่ะ อืม ไม่รู้เลยสิ เออไปดูอีกที อะไร ดีดีตายซะ ดีดีตายซะดีดี ดำดำเย็ดเย็ด อะไรกันนะพวกมันมาอีกแล้วเหรอ เอาละพวกเราตั้งค่ามาเลยได้ ดีดีตายซะตายซะดีดีอ้าวโอ้ยอ้าวโอ้ย อ้าวก็มันกระโดดเองโอ้โหกระโดดข้างบนเอาละกระโดดไปก่อนดีกว่า อือ ตบฟ้าเพลง กระโดดไปเลย โอ้ ที่ โอ้ โอ้โหโอ้โห โอ้โห อ่ะโอ้ยโอ้ยทำดีเลยสิ เฮ้ย นั่นมันอะไรอ่ะยิงยิงยิง เอ้ย เฮียอึกอ่ะอึกโอ้ย ครับอืมตกใจ แมนโอ้ย อ้าวหัวกูจะถึงแล้ว อะไรเนี่ย ใส่มาดี เลี้ยวตีดตีดดิบดิบดิบจะไปช่วยเอง แทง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 เฮ้ยแล้วก็อ้า แทง เออ ตีบิด โอ้โหอ่ะ อ่ะ อ่ะ โอ้ไม่เนาะ ระเบิดไม่เนาะ คุณเรียกไปกันเบ้ ดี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  เอาล่ะจะได้คุยกันแล้วอุ้ยแทงอ่ะ อ่ะจะรบแล้วตีตีตีอ่ะ อ่ะ ช่วยด้วยตูม อ่ะขึ้นมาแล้วไปดีกว่า ขาติด ไม่ เอาแล้วไปแล้วอ่ะ ทำไมช่วยไม่ทัน เป็นยังไงที่จะช่วยไม่ทันนะ เป็นไรใช่ไหม เป็นไรใช่ไหม ใช่แน่นอน นี่เป็นยังไงเอาล่ะ มาแล้วพวกเรามาแล้ว พวกเรามาแล้วพวกเรามาแล้วโอเคไม่เป็นไรใช่ไหมนี่นะปกติ เอาละ ทีวีดีเบอร์หนึ่ง ไม่เป็นไร ก็ไม่เป็นไร โอเค โอ้มา ที่ดีคือว่าจะโตจะโต ไปที่ Skibidi Base สอง Skibidi อ่ะ ไททันแคทแมนหยุดเวลา เอ้ยปลาฟ้า Skibidi เอาละมันเข้านาฬิกาไปควบคุมคนคนอยู่ ที่ ปิงดีนิ้วแล้วก็เป็นไร อ้า อะไรอ่ะอ้าว ก็ไม่ต้องยิงกันแล้วเลย ไททันแคทแมนฉันมาแล้วโฮโฮโฮ นั่นเองจะอยู่แต่แบบอ่ะ ตายหมดแล้ว เอาละจะมาทำที่สุด เฮลิคอปเตอร์มาแล้วเฮลิคอปเตอร์ ไปที่ Skibidi Base สอง เบสเบสหนึ่งเบสหนึ่ง แล้วก็เติมเจ็ตเพจแล้วก็ขึ้นบี ตู Skibidi Base หนึ่ง เหยียบแล้วก็เหยียบเหยียบแล้วก็ฟัน ยิงนี่แล้ว ต่อยแล้วก็ลำแสงพิฆาตดวงตา ทีนี้ไม่ไปเลย เอาละ เอ๊ะถ้าดู Skibidi Base หนึ่งโอเคไป Skibidi Base หนึ่ง เตรียมพร้อมกันเลยไปเลย บินก็บิน กระจกใจมากเลย เอาละเอาละเตรียมพร้อมแล้ว ที่ทำไมต้องเตรียมพร้อม เอาละ ยิงแกนกลาง ใส่แกนกลางให้เป็นตรงนี้ แล้วก็ใส่เข้าไป มันเลยจริงๆเลยเนี่ยโอ้ย มันมาแล้ว